同学们好，我是金老师ครูจินนะครับ今天我们来学习食品เกี่ยวข้องกับอาหารนะครับ อ่านตาม老师นะครับ炒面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 แปลว่าผัดหมี่นะครับ ต่อไป炒饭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 แปลว่าข้าวผัดนะครับ คำที่สามนะครับ饺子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 แปลว่าแก้วนะครับ คำต่อไปนะครับข่าวยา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 แปลว่าเป็ดย่างนะครับ คำสุดท้ายนะครับชุนเจียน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 แปลว่าปอเปี๊ยะนะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ再见。